สถานีสูบน้ำบ้านแดนเมืองอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายที่ก่อสร้างแล้วเสร็จมีศักยภาพในการสูบน้ำสูงสุด 150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ชลประทานอยู่ระหว่างการขุดลอกคลองส่งน้ำบริเวณหน้าประตูระบายน้ำบ้านแดนเมืองความยาว 1,300 เมตรจุดนี้ก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วกว่า82%สำหรับโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์มีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า 21,000 ล้านบาทเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2561 ตอนนี้ภาพรวมของการก่อสร้างคืบหน้าประมาณ20%เท่านั้นนะคะถือว่าล่าช้ากว่าที่กำหนดไว้เพราะว่าติดกรอบเรื่องของงบประมาณ การพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงประกอบไปด้วย7กิจกรรมค่ะทั้งสถานีสูบน้ำบ้านแดนเมืองการปรับปรุงพนังกั้นน้ำฝั่งขวาระยะทาง 18 กิโลเมตรตั้งแต่เขตอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายไปจนถึงอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี การก่อสร้างพนังกั้นน้ำฝั่งซ้ายขวาและอาคารบังคับน้ำ3แห่ง โครงการนี้วัตถุประสงค์ในการก่อสร้างก็เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ราบลุ่มครอบคลุมพื้นที่7อำเภอใน2จังหวัด ซึ่งในช่วงน้ำหลากน้ำจากลำห้วยหลวงก็จะล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ประกอบกับในช่วงที่น้ำโขงเทอะน้ำก็จะไหลเข้ามาเติมที่ลำห้วยหลวงยิ่งส่งผลกระทบกับเกษตรกรพื้นที่เพาะปลูกถูกน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีค่ะ หากโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จจะถือว่าช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยลดน้ำท่วมขังให้สั้นลง และในช่วงหน้าแล้งยังสามารถสูบน้ำจากแม่น้ำโขงเข้าไปเติมในลำห้วยหลวงทำให้เกษตรกรสามารถเพาะปลูกข้าวนาปรังได้
ถ้าตามแผนงานของครม.เขาก็ปี 69 นี่แหละเสร็จ แต่เนื่องจากก็เพดานของงบประมาณที่ได้รับมา มันไม่เพียงพอที่จะทำงานให้เสร็จตามแผนของครม.ได้ ก็ทางโครงการเราก็เลยจะมีการแผนการที่จะขอขยายโครงการ ซึ่งก็เขาก็ประเมินไว้ว่าน่าจะอีกสัก 6 ปี น่าจะต่อครับน่าจะต่อ ซึ่ง โครงการนี้ทั้งหมดมัน 21,000 ล้านครับถ้า 10 ปีเนี่ยก็ปีละ 2,000 ล้าน แต่เพดานเราได้จริงๆก็ประมาณ1,000 ล้านอย่างเงี้ยมันก็ต้องถ้าพันล้านมันต้องเป็น 20 ปีอะไรเงี้ย
ตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรไม่สามารถปลูกข้าวนาปีได้นะคะโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างเกษตรกรเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาอุทกภัยได้ ขณะเดียวกันตำบลวัดหลวงก็มีเกษตรกรที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับโครงการนี้ต้องถูกเวนคืนที่ดินกว่า100แปลง ที่ผ่านมามีบางแปลงอ้างสิทธิการครอบครองทำให้ไม่สามารถจ่ายเงินค่าเวนคืนได้ ผู้บริหารท้องถิ่นต้องเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อให้ตกลงผลประโยชน์กันได้
110 กว่าแปลงนี่เหลือ10 กว่าแปลง นะครับก็แสดงว่าเสร็จสิ้นไปแล้ว90 กว่าแปลง90 กว่าแปลงนะครับเฉพาะเขตตำบลวัดหลวง นะครับแล้วก็แปลงใดที่ได้รับค่าเวียนคืนแล้วผู้รับจ้างเขาก็จะดำเนินการทำเป็น พนังกั้นน้ำแล้วเป็นถมดินเป็นพนังกั้นน้ำแล้วนะครับส่วนแปลงใดที่ยัง ไม่ เวียนคืนไม่เสร็จสิ้นเขาก็จะเว้นไปนะครับเว้นไปเป็นช่วงๆนะครับก็คาดว่า ถ้าตามกำหนดการก็คงจะเป็นปี 70
โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเมกะโปรเจกต์โขงชีมูลค่ะนอกจากเป้าหมายบรรเทาอุทกภัยในเขตจังหวัดหนองคายและอุดรธานีแล้วยังเป็นการเพิ่มพื้นที่ชลประทานใหม่อีกกว่า 300,000 ไร่มีครัวเรือนจะได้รับประโยชน์เกือบ 30,000 ครัวเรือนด้วยกันค่ะ